ท้องเลยได้
เออกินต้มปลามื้อนี้ ก็มีไอ้ หมกกบน้อยใส่หัวปี แซ่บเพราะเราว่าแซ่บมื้อนี้ใส่ใบกะเพราแล้วก็สดใบมะขามอ่อน
ผู้ใดบ่มากะนานไม่ทานตะวัน
แซ่บครับเด้อมื้อนี้มาเราขวดน้อยหนึงเด้อ กับแก้มพี่น้องเอ้ยอาหารอีสานบ้านเฮานะ อ้าว
แซ่บหลาย
ดับไปแล้ว นะแซ่บแซ่บครับแซ่บ
มันก็ไข่อีหลีเลย
นี่อยู่กลางทุ่ง
นี่แต่ไข่เลยปลากระดี
ปลากระดีอยู่ทุ่งนาครับเด้อสุดน้ำแซ่บๆร้อนๆ
ปลาขาวก็มีแต่ตัวไข่ไข่
แซ่บกว่ายังวะ แต่ว่าปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งพ่อใหญ่ อาหารการกินนี่เฮา เปิดประชุมกันมื้อนี้มื้อแรกประชุมคือว่าอาหารอีสานบ้านเฮานี่ก็สิมีทุกรส มี น้ำพริกจิ้มเนาะนี่คือน้ำจิ้ม <laughs> มาแล้ว อันนี้คือหมกกบ
โอ้
อันนี้คือต้มปลาแบบสดๆแบบว่าใส่มาเมื่อกี้นี่
พยายามใส่มา
พยายามใส่มากินแบบร้อนๆกับแก้มเราขวดน้อยนึงบ่หลาย นี่ก็คือกับแก้มในบักแตง
สิไปนอนแล้วล่ะ
ในบักแตงนะครับเด้ออีสานบ้านเฮา
จะไปนั่นล่ะ
อาหารการกินเฮาเนี่ยคือแบบง่ายๆถ้าผู้ใดเข้าใจได้พี่ที่เข้าใจกว่านี้ เฮากินแบบว่า บรรยากาศและลูกทุ่งอีสานบ้านเฮาเด้อมี ต้มปลามีหมกกบ น้ำพริกจิ้มเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม
ยังได้ซอยแซ่ดึกๆสิไปเอามาอยู่ครับซอยแซ่เด้อซอยแซ่ดึกๆเด้อ ซอยแซ่เนี่ยงัวเด้อสดๆมาจิ้มจุ่มเด้อจิ้มจุ่ม
ช่วงนี้เบิ่งมวยเบิ่งมวยนำอยู่
ตอนนี้มีมวยก็เบิ่งมวยนำ
โทรทัศน์เด้อ
มีมวยนำ แซ่บแซ่บ ก็เจ็บเลยครับนี่คือ
อันนี้ของลุงคักๆเลย
ในท่านตะวันครับกับแต้มเรา
ของไผ ฮะ
ท่านตะวัน
เห็นลุงบ่น่ะ
โอ้ช่วงกินป้าบ่
บ่ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งเนาะ
ช่วงกินป้าแม่นบ่
เออเออ
ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง
แต่ไหนก็ยังอยู่นี่ที่ถ้ำนี่นะ
มันอยู่ในโทรศัพท์ผม
ที่ถ้ำนี่ที่ถ้ำ
ปีหนึ่งมีครั้งเดียว
บ่แม่นโทรศัพท์ผม มันบันทึกไว้
ที่ถ้ำ
แต่ว่ากับแก้มนี่สุดยอดเลย
ตัวนี้ช่วง
แล้วก็แซ่บน้ำมันนี่แซ่บแซ่บมากที่สุดเลยแซ่บที่สุดเลย
เดี๋ยวมันสิมีของมีเฮานี่
มื้อนี้แซ่บ
อ่า
นี่ก็เฮาสิ
บ่เครื่องปรุงนี่สุดยอดเลยเครื่องปรุงมันมีมะขามเปียกเนี่ยละขอหนึงแล้วก็มีใบมะขามอ่อน
เสื้อเขียวๆ ตัวนี้เสียไพวัน
มาผสม ตอนนี้ก็มีรสดีใส่เข้าไปนำเนาะ
เสียไพวันเขามี
รสดี ตอนนี้เครื่องปรุงเราจะมีรสดีแล้วก็ใส่ต้มปลา
ไพวันเลี้ยงจัดมันบ่ค่อยได้เฮ็ดหยัง
ต้มปลานี่เป็นปลาเข็งปลาจีเดิด เป็นปลาลูกคอกเนาะไม่ไหม้เลยครับไม่ไหม้เลย
<laughs> มันก็ยัง
ยังอยู่ยังอยู่
ใส่มาใหม่ๆ
ยาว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 
จังซี่ตัวก็เขาสิจับภาพเก่าได้เนาะ
เลยใส่รอบ มาใหม่ๆเลยก็
เออนี่ยาวยาวเลย
ครับน้ำจิ้มด้วยครับเด้อครับเด้อแซ่บ
ยังอยู่ ถ่ายทอดสดชุดนั้นด้นแล้ว
แปด แปดนาที
โอ้
ที่ทำ
โอ้เครื่องปรุงสุดยอดเลย แซ่บ
พิเศษว่ามือเห็นมือใจ
แซ่บแล้วนัวแห้ง
พิเศษเป็นคนต้ม
เลยกัน เดี๋ยว
มาเลยครับมาเลยมาเลยผู้ใดต้องการจะมากับแก้มยังเหลือเด้อครับเด้อกับแก้มยังเหลือเด้อ
ตักกิน
เดี๋ยวมา
นั่นตีคอยถือถ้วยมากินเลย
เอา
เสื้อเขียว <laughs> ไพวัน นั่นผ้าเขียว
เออ
<laughs>
นั่งเล่นอยู่ เดี๋ยวผมไปแล้ว โอ้ย แม่เก่า
ตอนนี้ข่อยก็สิหัวล้านมาเกิงแล้ว ผู้ใดเบิ่ง โอ้ย พวกนี้บาปผู้แล้ว พยานหมด อีแต้มหมด อีป้างนะ แต่อีป้างมันเบิ่งอยู่แล้ว
อ้าว ใช่
แต่ผมแชร์ไปใหม่เนี่ย เขาสิฮู้เลยว่า
โอ้ย อย่าเฝ้าแชร์แล้วบ่
บ่
น่าจะเอาแชร์
อันนี้นะ อันนี้คลิปป่าน
ดูด้วยกัน
ตอนนี้ตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้วใหม่ๆ โอ้ย
โอ้ย
เดือน 2 เดือน 3
อีสานมันเฮามีแค่นี้แหละ เขาสิกินก็กิน คันเฮากินมื้อใดมันก็แซ่บมื้อนั้นนะ บ้านเฮาเนี่ยมีความสุขและมีความรัก ความรักเฮาเลยยิ่งดอกไม้บานชนิดหนึ่ง คันเฮามาร่วมตัวกันนะ พี่น้องมาร่วมตัวกัน ยิ่งกว่าดอกไม้บานชนิดหนึ่งหมดเลย ความรักเนาะ
เอาดีๆ เด้อ ลงยูทูบเด้อ
เฮากินแบบว่ามีความสุข มีความสุข ตอนนี้ก็มีบักแตงโม ตอนนี้คือต้มปลาอ่อน ต้มปลาใส่
ซอสลูกเดียวคือกันน่ะ
แบบสดๆ อันนี้คือหมูกบน้อย เฮ็ดแบบหมูกบแบบเฮ็ดแบบกินแบบแซ่บๆ ครับ เฮ็ดกินแบบ บ่ นี่คือน้ำพริกเด้อ น้ำพริก น้ำพริกนี่ขอแจ้งก่อนนะ น้ำพริกแซ่บนะครับ น้ำพริกแซ่บ
คือทำอ้า
มาเลยครับ มาเลย ผู้ใดสิมาก็มาเลยครับ ตอนนี้ยังมีเวลาอยู่เด้อ มาครับ ซดน้ำครับ ซดน้ำครับ นี่ซดน้ำแซ่บๆ
ข้าพเจ้าสำนักก็สิไปแล้ว
โอ้โห แบบโล่งๆ เลย ซดน้ำแบบโล่งๆ คอเลยครับ ว่าจะเห็นปลาบ่ครับ เห็นปลาบ่เนี่ย ถ้าทอดปลา เอา นี่คือต้มปลาครับ นี่ต้มปลา
ในภาพข่อยหัวล้านแห้งหนอ มัดครึ่งหนึ่งหนอ
ต้มปลาก็นี่ ปลานี่ปลาโตใหญ่นะครับเด้อ นี่ปลาโตใหญ่
ตัดผมใหม่มึงมา ตัดมื้อนี้เองตัดให้
โอ้ย อย่ารอหลาย ผู้ใหญ่เด็กผู้สาวสิมานอนนำอีกนะ
โอ้ย นี่นะ
นี่คือบรรยากาศกลางทุ่งครับ มันบ่หลากหลาย
บ่ นี่ให้ชมรัก
บรรยากาศ บรรยากาศกลางทุ่ง
ตั้งแต่ตอน
ปลาจะเดินครับ ปลาจะเดิน ต้มปลาตัวใหญ่
บักม่วงย้อนเต็มเลยบักม่วง
ซดน้ำแบบ
บักม่วงอดต้นเต็ม
แซ่บ
ไปทำนั่งที่
เดินมาที่มีผู้สาวมานั่งกับหมู่แล้วเนาะ
กินแหน่งอย่างเดียว
แล้วแต่พ่อใหญ่เล่านะ แต่ว่าข่อยบ่เอาดอก ข่อยสิเอาปลาค่อน้อยตัวนี้ล่ะสิซดเข้าปาก แซ่บครับ แซ่บ โอ้ย แซ่บครับ แซ่บ
อันนี้มีภาพในความทรงจำอยู่
แซ่บ ต้มปลานี่แซ่บครับ นี่ ผมสิเก็บไว้เด้ แก้มในถั่วครับ ไม่ได้
ผมสิเก็บไว้เด้
เด้อ
มันอยู่ในโทรศัพท์เนี่ย เก็บไว้
กับแก้ม
พอมื้อหนึ่งลมหายใจจากกัน มันต้องมีอยู่แล้วแม่นบ่
ก็มีแค่นี้ ไม่มีอะไร
เออ แม่นอยู่
แต่ผู้ใดเขาถามก็
เขาลงยูทูบ เขาเปิดยูทูบเบิ่งก็ได้
นี่รูปเล่า
อยู่ในยูทูบ
แม่น
มันเป็นเรื่องเป็นราว
ผลสุดท้ายเฮาก็ต้องจากแผ่นดินนี้ไปแม่นบ่
ก็แค่นั้น
อันนั้น
ความรักครับ ความรัก ความรักอีสานบ้านเรา ทุกคนต้องรัก
บ่ไต มาแพงเด้อ ไต่เตี้ย ข้างเตียง
ไปวัน ไปวันเพิ่นก็นั่น
ส่วนน้ำแต่ว่าแซ่บอีหลี แซ่บกลมกล่อมเลย แซ่บแท้ว่าบ่มีใบมะขามอ่อน ใบมะขามอ่อนนี่ใส่ใบตะไคร้ ใบมะกรูดใส่ ใบกะเพราใส่หลาย ต้มปลาเนี่ยสุดยอดเลย ปลาสดๆ
ทุกคน ทุกคนเฮาอะ
หาได้ยาก
ทุกคนเฮา
ปีนี้มีครั้งเดียว
ต้องมีลมหายใจจากกันแล้ว
มันตายจากกันไปแล้ว แม่น
ตายแต่เฮายังกับโต
เออ ภาพมันก็ยัง
ครั้งเดียวครับ คนเฮาเนี่ยย่านบ่ได้กินตัวนี้ ย่านบ่ได้กินตัวนี้ ย่านลมหายใจจาก
แม่นบ่
หายใจลมหายใจจากเด้อพี่น้องเด้อ มา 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 มากินต้มปลาสดๆ ปลาใส่ไส้ ปลาใส่รอบ
นั่นแหละ
คันไผบ่ได้กินนี่ ผู้บางคนเขาจ่มว่าย่านตาย
เราเป็นอยู่ เราก็กินอยู่กับกู
ย่านตาย ย่านตาย ย่านบ่ได้กินต้มปลา
เนี่ย บักต่อยมันไปกินกับกูจังซี่ มันก็ถ่ายรูปไปอยู่
โอ้ย อย่าไปย่าน
แม่นบ่
ย่านตาย บ่กลัวเลย ตอนนี้คือกับแกล้มครับ กับแกล้มคือกินสดๆเลย
คือภาพความแห่งความทรงจำมันต้องมีเนาะลุงเนาะ
กินเลย ตอนนี้คือกินอย่างเดียว กินแค่อิ่มแค่แซ่บ
เออ มีแน่นอน
แซ่บ
ของผม ผมเก็บไว้แน่นอน
แน่นอนคือ อุ้ยครับ นี่คือปลาครับ ปลานี่คือปลา ปลาแบบ
เฮ้ย
ต้มปลาสดๆร้อนๆเลย
แอบถ่ายกูปะเนี่ย
อ๋อ ตอนนี้ก็จะมีไอ้หมูกบน้อย หมูกบน้อยครับ หมูกบน้อยแซ่บแฮง เขาบอกว่ากินแล้วบ่ได้ บ่ได้ ครับ แก้มกับเราคนน้อยนี่ข้างหลังบ่หลายครับ แซ่บ มา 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 อันผู้ใดมาก็กินแน่แล้วมื้อนี้
นั่นมือข่อยตัก กดปั๊บ
มันสิมีเจ้าไปเอาหนังงัวอยู่
นี่
เออ ลุงไปเอาหนังงัวก่อน
โอ้ หนังงัวครับ อีสานบ้านเฮาเด้อ
บ่ได้คลิปนี่ลุงเอาหนังงัว
นี่ต้นนี่ภาพตั้งแต่ที่มือพูดนี่ถ่ายทอดสดไปก่อนได้
ถ่ายร่วมกันไปเลย บ่ต้องมี
ครับ ไปเลย
งานที่ งานที่ทำ
บ่ต้อง
ทำเป็นผู้ภาค
หมูกบแซ่บ
ฝากคลิปนี้เด้อครับเด้อ ถ้าได้ลงยูทูบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อนะครับ
อันนี้ลูกสวน ลูกสวนกำลังสิไป
ฝากน้องใหม่ด้วยครับเด้อ
กินเนี่ย ก้อย ก้อย ก้อยสิไปเอาหนังงัวแล้วเนี่ย
มาเมื่อใดก็ได้กินเมื่อนั้นแหละต้มปลาครับ
เนี่ย ลุงไปแล้ว
บ่ มาเมื่อใดก็ได้กินเมื่อนั้นต้มปลา
ไม่ต้องบอก
ตอนนี้ปลากำลังเข้าไส้ ปลากำลังเข้าไส้
เออ ทางนั้นเมาแฮงนี่ว่าที่
ปลากำลังเข้าไส้
อ๋อ ในคลิปมีบอกว่า
มา มันจะกินอยู่
ผมเป็นคนบอกว่าสิว่าหนังงัว เนี่ยคือ
กับแกล้มหลากหลายครับ กับแกล้ม มีเม็ดแตง
มาแล้ว
มีต้มปลา แล้วก็มี
น้ำมากินขึ้นมาใหม่อยู่
หมกกบ
โอ้ย แต่ว่าสิว่าหนังงัวอยู่
เออ น้ำพริกจิ้มมีต่างหากครับ น้ำพริกจิ้มครับ
เนี่ย เอาห่อน้ำแล้วสิว่าหนังงัว
แซ่บ
หลังจากทานได้ 1 เดือนนะคะ เพื่อนทักนะคะว่า เอ๊ะ ไปทำอะไรมา ทำไม
สอน โอ้ สอนมาให้
น้ำมีนวลขึ้น ดีใจมากเลยค่ะ
ห่อน้ำไป เออ น้ำบ่มีกินมื้อนั้น
เออ
น้ำคนนั้น
สิเอาหนังงัว
ฝากคลิปไว้ด้วยครับเด้อ ถ้าผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อ ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ